เป็นการเสร็จสิ้นพิธีกรรมนะคะ แล้วเราก็ทานได้แล้วค่ะทุกคน ร้อน สวัสดีค่ะทุกคนพบกับเบนกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเบนก็อยู่ที่สนามแพทสเตเดียมสนามของสโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี นะคะ ซึ่งเทปนี้นะคะเป็นเทปที่ happy ที่สุดนะคะตั้งแต่ถ่ายทำมาค่ะ เพราะว่าเราจะพาทุกคนนะคะไปหาของกิน ซึ่งกองทัพนะคะก็ต้องเดินด้วยท้องก่อนที่พวกเรานะคะ จะมาส่งเสียงเชียร์นักเตะของเรานะคะ ให้ดังรั่นสนามนะคะ แล้ววันนี้ค่ะเราจะพาทุกคนนะคะ ไปหาของกินกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ตามไปดูกันค่ะ โอ้ คนเยอะมาก เดี๋ยวขออนุญาตถอดแว่นก่อนนะคะ เพราะว่ารู้สึกมันมืดๆ เหมือนว่าความรักทำให้คนตาบอด ก่อนที่เราจะมากินอาหารกันนะคะ ก็ต้องมีการถ่ายรูปค่ะ นิสัยผู้หญิงนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาใช้ซีนโหมดกันนะคะ ในการถ่ายรูปอาหารของเรานะคะ เป็นการเสร็จสิ้นพิธีกรรมนะคะ แล้วเราก็ทานได้แล้วค่ะทุกคน ร้อน <laughs> อร่อย อร่อย น้ำซุปคือแบบเข้มข้นมาก ร้อนมากจริง นุ่มมาก ซึ่งผู้หญิงอย่างเรานะคะ เขาเรียกว่ามีสองกระเพาะนะคะ มีกระเพาะคาวแล้วก็ต้องมีกระเพาะหวานนะคะ เดี๋ยวเราไปหาของหวานกินกันต่อนะคะ เดี๋ยวเก็บตังค์ก่อนเลยกัน หน้าที่ไหนอ่ะ ใครแต่งหน้าให้อ่ะ สวยอ่ะ ถึงแล้วนะคะ เป็นร้านกาแฟนะคะ เรียกได้ว่าเป็นผู้ชายขายกาแฟนะคะ เอาเอสเปรสโซ่ค่ะ เย็น
เย็นได้ครับ
เอสเปรสโซ่เย็นนะคะ ผู้ชายขายกาแฟนะคะ ร้านนะคะก็อยู่ตรงซอยสี่นะคะ ตรงข้ามกับสนามฟุตบอลแพทสเตเดียมเลยนะคะ ใครนะคะที่จะมาชมเกมนะคะ ก็สามารถแวะมาซื้อกาแฟดื่มได้นะคะ อร่อยมาก หอม ในที่มืดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาใช้เป็นโหมดอ่ามันมีหลายโหมดมาก เดี๋ยววันนี้ขอลอง เป็นแบบโหมด food หรือกัน ฟุบอ่ะ ถ่ายกาแฟต้องใช้กล้อง แต่ถ้าเธอจ้องต้องใช้ใจ หลังจากที่เรานะคะเติมพลังนะคะด้วยร้านก๋วยเตี๋ยว แล้วก็มาต่อที่ร้านกาแฟผู้ชายขายกาแฟกันเรียบร้อยนะคะ เราก็พร้อมที่จะไปเชียร์ฟุตบอลกันที่สนามไปส่งเสียงเชียร์กันให้ดัง ๆ กันนะคะ วันนี้ก็ต้องไปก่อนนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่เทปหน้าว่าเราจะพาไปที่ไหนทำอะไรเจอใครนะคะ วันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย